สวัสดีครับ ผม Sam นะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ข้างหลังผม ข้างหลังผมเป็นตารางนะครับ ตาราง รายละเอียดเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบสอง โตโยต้า Camry นะครับ รหัสตัวถังบอดี้ก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ แต่ แต่ แต่ใช้ชื่อว่า เอ วี เอ อะไรสักอย่างนะ แต่ว่าจำไว้ว่า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ สองพันยี่สิบสอง โตโยต้า Camry มันมีเครื่องยนต์อยู่สองแบบนะครับ ก็คือ ก็คือเป็น สองจุดห้า เบนซินเพียวๆ รหัสเครื่องยนต์ก็ เอ ยี่สิบห้า แล้วก็ สองจุดห้า ที่เป็นไฮบริดนะครับ ประเด็นหัวข้อที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือว่าตกลง ตกลงว่า ระหว่าง เครื่องเบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี เพียวๆ เติม อี แปดห้า ได้ กับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี อี ยี่สิบ ไฮบริดนะครับ ไฮบริดนะ ของ Toyota นะครับ ตรง โตโยต้า Camry ตกลงว่าตัวไหนรุ่นไหนมันน่าใช้กว่ากันนะครับนะ ผมไม่มั่นใจว่าแสงสีเสียงมัน เดี๋ยวนะฮะ ผม ผมปิดคอมก่อน ผม ผมก็อยู่หน้าเว็บไซต์ของ ของ Toyota นี่แหละนะครับนะ ข้อมูลอยู่หน้าเว็บไซต์นะครับ โอเค อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่า ดูราคาก่อนนะครับ ดูราคากันก่อนนะครับ อ่า สองจุดห้า ตัว S ตัว Sport นะครับ แล้วก็ สองจุดห้า Premium สองตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินเพียวๆนะครับ เป็นเครื่องเบนซินเพียวๆ ส่วน สอง ตัวนี้ก็เป็น สองจุดห้า ไฮบริดที่เป็นพรีเมียมกับ Luxury นะครับนะ สองตัวนี้ อ่า ตัวนี้ตัวท็อปนะ ท็อป ท็อปไฮบริด ตัวนี้ท็อปเบนซิน ต่างกัน ตีไปล้านหก นะครับ ไอ้นี่ล้านแปดต่างกัน สองแสนกว่าบาทนะ วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ วันที่ สิบสี่ มีนาเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ สิบสี่ศูนย์หก นะครับ ผมจะชี้แจงจาก เอ้ย ไม่ใช่ ผมจะลงรายละเอียด detail บางอย่างให้ดูนะครับ เพราะว่าเวลาผมไลฟ์สดทีไรมักจะมีน้องๆ แฟนคลับสาย โตโยต้า ถามผมว่าตกลง Camry เนี่ย เบนซินกับเบนซินกับไฮบริดตัวไหนน่าใช้กว่ากัน วันนี้ลง detail ให้ดูทีละข้อทีละอย่าง วันนี้เนี่ยผมคิดค่าน้ำมันที่ สี่สิบห้า บาทนะครับ สี่สิบห้า บาท ตัวไฮบริดเนี่ย โตโยต้า แจ้งว่าอัตราการบริโภคน้ำมันคือ ยี่สิบสาม กิโลลิตร ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะ ส่วนตัวเบนซิน โตโยต้า บอกว่า สิบห้า สิบห้า จุดกว่านะครับ จุดหก ไอ้นี่ ยี่สิบสามจุดแปด มั่ง ผม ผมตัดเศษออก จริงๆวิ่งจริงๆมันไม่ถึงหรอกนะครับ วิ่งต่างจังหวัดก็อาจจะได้ ยี่สิบ บวกลบนิดหน่อย วิ่งต่างจังหวัดก็อาจจะได้ สิบสี่ บวกลบนิดหน่อย อะไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณนะ อ่า เซไปว่าวันนี้ สี่สิบห้า บาท ยี่สิบสาม กับ สิบห้า นะครับ ไอ้นี่ตั้งหารนี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ตั้งหารด้วยตัวนี้ ก็คือค่าน้ำมันเนี่ย การรีวิวรถหรือว่า การทำค่า maintenance การดูแลรักษารถยนต์มาตรฐานของโลกนะครับ ไม่ว่าอเมริกาก็เหมือนกันนะครับ ผมเคยอยู่ที่อเมริกานะครับนะเขาจะคิดที่ประมาณ สองแสน กิโลนะครับ สองแสน กิโลหรือประมาณ สิบ ปี น้ำมัน สิบ ปี น้ำมัน สิบ ปี ณ วันนี้น้ำมันค่อนข้างแพงนะ น้ำมันค่อนข้างแพง นะครับ ไอตัว สองจุดห้า เบนซินเนี่ยเฉลี่ยกิโลละ กิโลละ สาม บาทนะครับสิบ อ่า สี่สิบห้าตั้งหารด้วย สิบห้า ก็ สาม สามคูณ สองแสนก็เป็น หกแสนนะครับ ตัวเบนซิน สองแสน กิโล หรือว่าประมาณ สิบ ปี ค่ามาตรฐานนะครับ ค่ามาตรฐานที่ สิบ ปี เราคำนวณคิดคิดกันที่ สิบ ปีนะครับ ก็คือ หกแสน หกแสน ส่วนไอ้นี่เนี่ยกิโลละบาทปลายๆ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า นิดๆ หนึ่งจุดเก้า นิดๆ กิโลไม่ถึง สอง บาทอะ เกือบเกือบ สอง บาท ก็ ประมาณ สองแสน กิโลก็ สามแสน กว่าบาทนะครับ สามแสนเก้า นะครับ แฟนคลับผมดูตัวเลขให้ดีนะครับนะ ผมจะไปต่อแล้วนะครับนะ ค่าอะไหล่ ค่าอะไหล่ในการดูแลรักษาตามตามตาราง ตามตารางนะครับ ตามเน้นว่าตามตารางที่ระยะ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น จนกระทั่งถึง สองแสน หรือหรือหรือว่าประมาณ สิบ ปีนะครับ สิบ ปี สองแสน กิโลเนี่ยครับ คิดเท่ากันนะ ตัวไฮบริดเนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาตาม step มาตรฐานของศูนย์โตโยต้านะครับ ก็แค่ แปดหมื่น บาท ส่วนไอ้ตัว สองจุดห้า เบนซินนะครับ การดูแลรักษา ตาม step มาตรฐานนะครับ ไม่คิดไอ้ส่วนที่นอกลู่นอกทางนะ นอกลู่นอกลู่นอกทางยังไงบางวันดีคืนดีขับไปชนหมาชนแมว ชนเสาไฟฟ้าต่างจังหวัดนี่ถือว่านอกลู่นอกทางนะครับ ตัว สองจุดห้า เบนซินเพียวๆ สองร้อยเก้า แรงม้า ตัวนี้ก็ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะ ทีนี้รวมล้านสี่เจ็ด บวกหกแสน บวก เจ็ดหมื่นแปดพัน รวมและตัวเบนซินตัวล่างนะครับ เบนซินตัวล่างตัวสปอร์ตนะครับ เสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษารวมค่ารถ ป้ายแดงนะครับ รวมค่าน้ำมัน ไม่รวมค่าประกงประกันอะไรต่างๆนะครับ ไม่รวมไปเสริมไปแต่งล้อมงล้อแม็กเปลี่ยนยางอะไรต่างๆ ก็สองล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ไอตัว สองจุดห้า เบนซินท็อปก็สองล้านสองเจ็ดนะครับสองล้านสองเจ็ดนะ ส่วนตัวไฮบริดตัวล่างไฮบริดตัวล่างตัวพรีเมียมตัวล่างก็สองหนึ่งสองนะครับ ตัวท็อปไฮบริดก็สองสองเจ็ดก็คือสองล้านสองแสนแปดหมื่นบาทตีแปดหมื่นบาทนะครับ ดูให้ดีนะครับ ดูตัวเลขให้ดีนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ากล้องผมจะชัดหรือเปล่านะ GoPro GoPro นะครับ ตัวล่าง เบนซิน สูสีดูดีกับตัวล่างไฮบริด นะครับ ตัวท็อป ตัวท็อปเบนซิน สูสีดูดีกับตัวท็อปไฮบริด เห็นไหมครับ ผมมักจะรีวิว เวลาผมไลฟ์สด ผมจะมักจะรีวิวเสมอว่า จริงๆแล้วรถยนต์ไฮบริดในบ้านเราไม่ได้ประหยัด ถ้าเทียบกับรุ่นเดียวกัน คลาสเดียวกันที่ใช้เครื่องยนต์แตกต่างกันนะครับ ไม่ได้ประหยัดนะครับ ผมเถียงหัวเห็ดตีนขาด เพราะผมก็ศึกษาเรื่องนี้ ผมเองก็อยู่ปัญหาอยู่กับปัญหาของรถมาอ่าน้องๆ เอฟ ซี พี่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับผมเห็นตารางตรงนี้ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ประหยัดหรอก ข้อมูลตรงนี้ผมไม่ได้มั่วนะครับ ผมเอามาจากเว็บไซต์ของ โตโยต้า นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เอะใจ ไม่ได้คิดเฉลียวใจอย่างผมนะครับ ผมก็เลยเอามาชี้แจงให้เห็นนะครับ เห็นไหม แล้วถ้าสมมุติว่าอนาคตใช้ไปสิบปีเนี่ย ขายต่อแล้วเป็นไงล่ะ แน่นอน ขายต่อ เต็นท์ที่ไหนก็ต้องการต้อนรับ สองจุดห้า เท่านั้นแหละ สองจุดห้า เต็นท์ต้องการต้อนรับนะครับ แล้วผมก็แนะนำหลายๆคนนะครับ แฟนคลับผม ญาติพี่น้องผม เฮ้ย ถ้าจะซื้อรถมือสองนะ มึงไปซื้อรถแบบนี้แหละนะครับ เครื่อง สองพันสี่ สองพันห้า แบบนี้แหละ แล้วเอามาติดแก๊สเอา เอามาติดแก๊สประหยัดกว่าตัวไฮบริดด้วยซ้ำไปนะครับ แน่นอนพอขายเป็นรถมือสองเนี่ย คนก็พุ่งเป้าเน้นไปที่ตัวไฮบริด เอ้ยไม่ใช่ เน้น เน้นพุ่งเป้า ผมพูดผิดนะ พุ่งเป้าอยากได้ที่ตัวเบนซินนะครับ ตัวเบนซิน ส่วนตัวไฮบริด ถ้าจะขายรถมือสอง ต้องทำใจ ต้องทำใจ จะต้องตอบคำถาม ถ้าแฟนคลับผมจ้างให้ผมไปดูรถมือสองให้ ผมก็จะถามเจ้าของรถทันทีว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่มาหรือยัง เปลี่ยนมาแล้วหรือยัง แบตเตอรี่หลักนะครับ เปลี่ยนมาแล้วหรือยัง ถ้าไม่เปลี่ยน ผมก็ต้องกดราคาทันที อย่างน้อย หนึ่งแสน บาทบวกบวกประมาณนั้นนะครับ หนึ่งแสน บาทบวกลบนะครับ ถ้าผมจะซื้อรถไฮบริด ผมกดทันทีนะครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ ผมกดทันทีเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งปีที่ สิบเอ็ด สิบสอง แบตเตอรี่ไป ผมก็ต้องเข้าศูนย์ พึ่งพาข้างนอกก็ไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็ต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์ ราคาแบตเตอรี่ตัวหลักของรุ่นนี้ก็ประมาณแสนบวกลบได้มั้งนะ ผม ผม ผมยังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจ ส่วนตัวเบนซิน หก เอ เอ ยี่สิบห้า สองพันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้แจ๋วจริงไรจริงนะครับ แรงม้าแรงบิด มหาศาลนะครับ อะไรตัวเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้เนี่ยเชียงกงอีกหน่อยเพียบ เพราะมันอยู่ในตัวถังบอดี้ที่หลากหลายนะครับ น้องๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะคิดจะซื้อลังเลณวันนี้ลังเลในเรื่อง โตโยต้า Camry นะครับ ก็ลองพิจารณาดูตัวเลขของผมตรงนี้นะครับไฮบริดประหยัดตอนไหน ประหยัดตอนใช้งานไง ตอนเติมน้ำมันเห็นไหมเติมเติมน้ำมันกิโลละไม่ถึงสองบาท บาทเก้าสิบปลายๆ ไอ้นี่เติมน้ำมันเฉลี่ยกิโลละสามบาทนะครับนะคนก็ตกใจ คนก็ไปพุ่งเป้าที่ตัวเลขอัตราบริโภคน้ำมันนะครับยี่สิบสามกับยี่กับสิบห้าโอ้โหไอ้นี่ประหยัดกว่าเยอะแยะมากมาย แต่ลืมคิด ลืมคิดบั้นปลายของชีวิตตัวรถนะครับ ผมถามว่าถ้าอย่าแย้งผมว่าซื้อมาขายไม่ได้ไอ้ซื้อมาขับไม่ได้ซื้อมาขายไม่จริงไม่จริงนะครับ บทสรุปสุดท้ายแล้วทุกคนเนี่ยใช้ไปห้าปีสิบปีขายเพื่อเปลี่ยนรุ่นใหม่เงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จำเป็นก็ต้องขายอยู่ดีใครจะเอาไปเก็บไปปลูกสาระแหน่ล่ะครับใช่ไหมแน่นอนการขายต่อมือสองตัวไฮบริดราคาร่วงร่วงครับร่วงจริงๆร่วงจริงๆนะครับส่วนตัวธรรมดาไปได้ต่อแน่นอนไปได้ต่อนะครับอ่านะครับผมก็ยังยืนยันนะครับใครต้องการจะดูรถมือสองอีกสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยเตรียมตัวไว้เลยนะครับ ตัวนี้น่าเล่นผมเองก็ใช้อยู่นะครับรหัสตัวถังบอดี้ตัวนี้แต่ว่าผมใช้ตัวเครื่อง สองพัน ซีซี หก เอ อาร์ นะครับผมใช้อยู่นะครับอ่า Camry ตัวใหม่ล่าสุดผมก็เองก็ใช้อยู่เพราะฉะนั้นอนาคตสามปีห้าปี จ้องไว้เลยครับคู่นี้แหละจ้องไว้เลยอีกสามปีห้าปีละรวมอายุรถก็มาห้าปีเจ็ดปีนะครับราคาก็น่าจะเหลือมา สี่ ห้าแสน หกแสนบาทประมาณนี้แหละนะครับอาจจะหกแสนบวกลบนะหกแสนบวกลบส่วนตัวไฮบริดนี่ก็แน่นอนราคาก็จะต่างกดลงไปแน่นอนเพราะคนก็ต้องเกรงกลัวว่าว่าซื้อไฮบริดมือสองมาแล้วก็ต้อง อ่าอาจจะต้องดูแลรักษามันโดยเฉพาะในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแต่หลายคนก็ยังนึกไม่ถึงยังคิดไม่ออกนะครับนอกจากแบตเตอรี่แล้วมันมีอุปกรณ์ส่วนควบอีกหลายๆอย่างนะครับที่ค่อนข้างจะราคาโหดดุเดือดเลือดพล่านสำหรับรถไฮบริดทุกยี่ห้อนะครับส่วนตัวไฮบริดไอ้ส่วนตัวเบนซินธรรมดาอย่าไปแคร์นะครับ ไปเจอรถที่ถูกตาต้องใจนะครับว่าราคารับได้เนี่ยอนาคตเนี่ยที่บอกว่าจับเลยคู่นี้ไม่ต้องไปลังเลนะครับจับไปเลยนะครับเอามาติดแก๊ส อาศัยแรงม้าแรงบิดเยอะๆวิ่งออกต่างจังหวัดโคตรประหยัดเลยไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวตัวเบนซินนะส่วนตัวไฮบริดก็ก็ไม่รู้แหละนะครับนะก็อนาคตก็ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบหลายๆอย่างแหละนะครับนะก็บทสรุป เชื่อผมนะครับว่า ในประเทศไทยนะ รถยนต์ไฮบริดไม่ได้ประหยัดกว่ารถยนต์เบนซิน เทียบโมเดลเดียวกันนะครับโมเดลเดียวกันนะครับอีกอ่าอีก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 ตัวหนึ่งเป็นไฮบริดอีกตัวเป็นเบนซินเนี่ย ไอตัวไฮบริดไม่ได้ประหยัดนะครับไม่ได้ประหยัดกว่าตัวเบนซินเมื่อคิดค่าบวกลบคูณหารตลอดอายุการใช้งานนะครับตามที่เห็นนี้นะครับ โอเคผมแซมนะครับ การพูดจาขาดตกบกพร่องไงก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะครับพอดีมีสายเข้าด้วยสวัสดีครับ